เปลี่ยนบรรยากาศสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันลอยกระทงวันเพ็ญเดือน 12 นั่นเองวันนี้ก็จะมีบรรยากาศงานลอยกระทงหลายๆที่มาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะไปดูกันที่จังหวัดชัยภูมิกันก่อนเลยดีกว่านะคะบรรยากาศปีนี้ก็ยังคึกคักกันตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวประชาชนแห่ซื้อกระทงค่ะเพื่อเตรียมนำไปลอยกันในค่ำคืนนี้นะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในตลาดสดเทศบาลเมืองชัยภูมิพบว่ามีประชาชนเนี่ยเริ่มออกมาจับจ่ายซื้อหาวัสดุอุปกรณ์สำหรับประดิษฐ์กระทงรวมถึงเลือกซื้อกระทงสำเร็จรูปเพื่อนำไปลอยในค่ำคืนนี้กันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะทั้งพ่อค้าแม่ค้าก็นำกระทงหลากหลายรูปแบบมาวางขายกันนะคะทั้งกระทงจากใบตองต้นกล้วยกระทงขนมปังแล้วก็มีกระทงวัสดุธรรมชาติสำเร็จรูปด้วยค่ะซึ่งปีนี้เนี่ยยังมีกระทงที่เป็นแนวสีขาวดำด้วยนะคะพ่อค้าแม่ค้าบอกเลยว่าขายดีเป็นพิเศษค่ะเพราะว่าประชาชนเนี่ยนำไปลอยเพื่อถวายสักการะแล้วก็ไว้อาลัยแด่พระพันปีหลวงนั่นเองนะคะส่วนราคาวัสดุทำกระทงปีนี้ทางแม่ค้าเนี่ยบอกว่าไม่ได้ปรับขึ้นเลยนะคะโดยใบตองกล้วยเนี่ยขายกิโลกรัมละ30 บาทส่วนต้นกล้วยหั่นแผ่นสำหรับทำเป็นฐานกระทงราคาตั้งแต่5 ถึง 10 บาทอันนี้ตามขนาดนะคะขณะที่ราคากระทงสำเร็จรูปเนี่ยก็อยู่ระหว่างประมาณ30 ถึง 150 บาทแล้วแต่ขนาดแล้วก็ความประณีตของลวดลายค่ะ